กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ภายใต้การปรับบทบาทภารกิจ และโครงสร้างกระทรวงสาธารณสุข ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เป็นหน่วยงานหลัก ซึ่งมีภารกิจเกี่ยวกับการสนับสนุนหน่วยบริการสุขภาพทุกระดับให้มีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพประชาชน อีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาการมีส่วนร่วมของประชาชน และองค์กรภาคเอกชน จนเกิดระบบบริหารจัดการระบบบริการสุขภาพ และระบบคุ้มครองประชาชนด้านบริการสุขภาพที่เข้มแข็ง ประชาชนได้รับการพิทักษ์สิทธิและเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพมาตรฐาน มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนในวาระครบรอบ ยี่สิบ ปี กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้มีแนวคิดจัดสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตัก สามสิบหก นิ้ว เพื่อประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปองค์ประธาน ประจำกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ โดยสมเด็จพระสังฆราชได้พระราชทานนามว่า พระสัมพุทธเมตตาประชารักษ์ ซึ่งกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้ดำเนินการรวบรวมมวลสารจากเกจิอาจารย์ เพื่อหล่อพระพุทธรูป พระสัมพุทธเมตตาประชารักษ์ ณ โรงหล่อพระเหรียญทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอัญเชิญมาประดิษฐาน ณ อาคารกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นที่สักการะ ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเสริมสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากร กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ พุทธศาสนิกชนที่มาติดต่อประสานงานราชการ และเป็นเกียรติประวัติต่อองค์กรสืบไป